นับเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักของครอบครัว โย่ง อาร์มแชร์ หรือ อนุสรณ์ มณีเทศ ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาอวดความน่ารักของลูกสาวตัวน้อย น้องอบเชย และแมวสุดที่รัก ส้มหยุด ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว Yong Armchair โดย โย่ง อาร์มแชร์ ได้โพสต์คลิปขณะที่น้องอบเชยกำลังเล่นกับน้องแมวเหมียวแสนรักอยู่ซึ่งสลับกันจุ๊บไปมาทั้งแมวและคุณพ่อพร้อมแคปชั่นระบุสั้นๆ ว่าวันรุมจุ๊บจุ๊บพี่ส้มหยุดประจำปีครับพี่ส้มหยุดเพลินมากหน้าเคลิ้มเลย ห้าร้อยห้าสิบห้า งานนี้บอกเลยว่าเมื่อแฟนๆ ได้เห็นคลิปดังกล่าวก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของน้องอบเชย กับเจ้าแมวตัวน้อยอาทิน่ารักมากค่ะครอบครัวนี้ ครอบครัวอ่อนโยนสอนลูกให้จับแมวเบาๆตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะ ชื่นชมคุณแม่คุณพ่อจริงๆ รักนะคะน้องอบเชยรักนะพี่ส้มหยุดครอบครัวอบอุ่น อบเชยหนูน่ารักและดูอ่อนโยนกับพี่ส้มมากๆและอื่นๆ